เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ จะได้รับบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ มาจากไหน ตัวเลขนี้มาจาก หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะครับ มาบวกกัน หกสิบ เดือนและหารด้วย หกสิบ ก็เท่ากับ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนั่นเองนะครับ นะ ลองคิดตัวเลขดูนะครับ โดยเงิน โดยเงินชราภาพนะครับ เริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพนะครับ แต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์ จะได้รับกรณีชราภาพนะครับ หรือมีการนับนะครับจำนวนการสมทบนะครับ ก็ต้องเริ่มจากวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ เท่ากับปัจจุบันนะ ประมาณ ยี่สิบสี่ ปี เงินบำนาญชราภาพนะครับ จะได้รับก็ต่อเมื่อคุณจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ แปลงเป็นปีก็คือ สิบห้า ปี จะได้รับเงินบำนาญชราภาพร้อยละยี่สิบของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบ ก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง จ่ายมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือน ยิ่งจ่ายมากก็ยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ ยิ่งสมทบมากก็ยิ่งได้รับบำนาญที่เยอะ ไปดูตัวอย่างกันดีกว่า ตัวอย่างแรกตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ สามสิบห้า ลบ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบ ปีส่วนที่เกินมานะครับ สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ แปดพันหนึ่งร้อยสิบสาม เอ่อ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ เท่ากับ สี่พันหกสิบห้า บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ สามสิบ ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า ปีส่วนที่เกินมานะครับ สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท เท่ากับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบห้า บาท เป็นเงินบำนาญที่ใจคุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบห้า ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปีส่วนที่เกินนะครับ สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ เท่ากับ สองพันแปดร้อยสี่สิบหก บาท เป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี จำนวนแปด เอ่อ จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ คิดดังนี้ ยี่สิบ ลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปีส่วนที่เกินนะครับ ส่วนที่เกินมาไม่หายไปไหนมาคำนวณนะ มาเข้าสูตร หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ เท่ากับ สองพันสองร้อยสามสิบหก บาท เป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างสุดท้ายนะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สิบห้า ปี จำนวน แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ สิบห้า ปีก็ตรงตัวเลยนะ ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะ เพราะว่ามันเป๊ะเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก บาท เป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิตนั่นเอง เพราะนั้นตารางนี้นะครับจะบอกให้เห็นว่าถ้าคุณส่งเงินสมทบนะครับ ประกันสังคมมาจำนวนปีเท่าไหน ก็จะได้รับบำนาญเท่านั้นนะครับ โดยยึด หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ ก็ได้รับตารางเท่านี้นะครับ แต่ก็ต้องยึดด้วยนะว่าการส่งเงินสมทบประกันสังคมนะครับ เริ่มวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ ก็ต้องนับจากวันที่เริ่มต้นส่งเงินสมทบจริงๆ ไม่ได้นับจากจำนวนปีนะครับ ไม่ได้นับจากจำนวนปีที่เราอยู่ในประกันสังคมนะ ไม่ใช่นับตรงนั้นนะครับ เพราะนั้นลองดูนะ ลองเช็คดูทุกคน ทุกคน ทุกท่านก็สามารถที่จะไปเช็คได้นะครับ แต่ใครไม่รู้ก็สามารถไปเช็คสิทธิ์ได้ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์ประกันสังคม แอท เอส เอส โอ ไทย สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้เพื่อไปเช็คเงินสมทบชราภาพ เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล แจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล หรือการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆได้ที่ แอดไลน์ของประกันสังคมนะครับ เข้าไปเช็คเงินชราภาพได้ เช็คเงินสมทบผู้ประกันตนก็ได้เช่นเดียวกัน หรือเบิกสิทธิประโยชน์อะไรนะครับ คุณอยากรู้ก็ไปดูได้นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับคอมเมนต์ได้ใต้คลิปวิดีโอนะครับเดี๋ยวผมมาตอบคำถามทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับเรื่องราวประกันสังคมเป็นเรื่องราวใกล้ตัวที่ทุกท่านต้องรู้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมาติดตามเรื่องราวประกันสังคมได้นะครับในทุกๆวันนะครับผมอัพคลิปทุกๆวัน